ตอนนี้ก็คือเรายืนปรึกษากันอยู่
นั่งลง
ว่าจะให้กินยายังไงดีนะ
อืม
มันจะกินหรือเปล่าเอ้าเฮ้ยแต่ดูท่าทางแล้วแบบ
โอ้โห
ขอกินยาหน่อย
รู้
ขอกินยาหน่อย
เออต้องให้แอปเปิลไหม
ไหนดูยาหน่อย ยาเม็ดอย่างนี้เหรอยาเป็นยาเม็ดด้วยเหรอ
ครึ่งเม็ดครึ่งเม็ด
โอ
อืม้ นี่
ไหนดูสิมันจะกินยาไหม อืม ดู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 นางดูนาง
จะเอาแอปเปิลหรือเปล่า
อะ ปกติให้กินยังไง
ตอนแรกให้กับแอปเปิล
เหรอมีท่าทางมันจะกินแล้วมั้งเนี่ย
อืม
อ่ะ ไหนดูซิจอมเวทจะกินยาเปล่า
เอาให้ลองนิดนึงก่อน
ปึ๊บ โอ้โหเก่งมาก
อยากกินอีกอ่ะ
เก่งมาก อยากกินอีกเหรอเวทมันเกินปริมาณแล้วจ้ะ โอ้โหเก่งมากเวทเก่งมากเลยค่ะ
ขนมไหม
โอ้ไม่เอาเขาไม่เอาเขาใส่หัว
ไม่ต้องเลยอ่ะ โอ้
โอ้โห
กินง่ายมากยา
จอมเวทน่ารักมากเลยอะแต่ไม่ต้องป่วยไม่ต้องกินยาดีกว่า อันนี้คือเที่ยวเก่งไปหน่อยนะคะ เลยเป็นแผลที่พุง